GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีคุณยายคุณแม่คุณป้าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะเราชาว GuSu Land สวัสดีในช่วงของวันพ่อแห่งชาติความสุขความสุขกันไปยังทุกพื้นที่ด้วยนะคะและขอให้คุณพ่อทุกท่านนั้นมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นเราก็ส่งความสุขนะคะแล้วก็ร่วมอวยพรให้กับคุณพ่อของเซียวจ้านแล้วก็คุณพ่อของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะที่ได้ให้กำเนิดลูกชายทั้งสองคนมาให้พวกเราได้มีความสุขกันซึ่งก็เป็นลูกชายที่ยอดเยี่ยมมากๆต้องขอบคุณคุณพ่อทั้งสองท่านจริงๆนะคะทั้งคุณพ่อของเซียวจ้านและคุณพ่อของหวังอี้ป๋อในตอนที่พวกท่านวัยหนุ่มหล่อมากทั้งสองคนเลยหล่อเท่จริงๆนะคะก็ไม่แปลกที่ทำไมเซียวจ้านหวังอี้ป๋อถึงได้หน้าตาหล่อเหลาแบบนี้ย้อนกลับไปดูที่คุณพ่อของพวกเขานะคะโหหล่อมากจริงๆ ทั้งหล่อทั้งเท่กินกันไม่ลงเลยนะคุณพ่อเซียวจ้านกับคุณพ่อหวังอี้ป๋อต้องขอบคุณคุณพ่อทั้งสองท่านมากๆเลยนะที่ได้ให้กำเนิดลูกชายที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้พวกเรานั้นมีความสุขมากๆและขอให้คุณพ่อทั้งสองท่านนะคะมีความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะและขอพระเจ้าทรงอวยพรทั้งสองท่านอย่างมากล้นและฝากพี่น้องด้วยนะคะคนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อผ่านมาแล้วดูคลิปนี้ก็ฝากกด sub นะคะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแวมด้วยนะคะเพราะว่าทำคนเดียวทุกสิ่งเลยพี่น้องวันนี้เสียงแหบๆนิดนึงนะเนื่องจากว่าแวมทำ fic นะคะอัดเสียงยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่า EP 3 จะมาเร็วๆนี้เจ้าชายสุดสายหมอก My Love My Prince เป็นซีรีส์ fic ช่องเรานะคะที่ทำเองดูเองนั่นแหละในวาระพิเศษที่เซียวจ้านปล่อยโซโล่อัลบั้มแรกของเซียวจ้านวันนี้ทางด้านของเซียวจ้านซีโอนะคะได้ปล่อยเบื้องหลังค่ะการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอออกมาคือในส่วนของ production มันโหงานฮอลลีวูดชัดๆพี่น้องมันใหญ่อลังการมากๆแต่ละซีนแต่ละตอนนะคะละเอียดมากจริงๆในมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านแต่ละตัวขอบคุณเซียวจ้านซีโอที่แชร์เบื้องหลังการทำงานของทีม production สำหรับการผลิตมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านในอัลบั้มชุดแรกนะคะวอร์เมนสตูดิโอแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากๆพี่น้องแวมคิดว่าเนี่ยเป็นหนังฮอลลีวูดหรือเปล่าเซียวจ้านทำถึงจริงๆนะต้องใช้คำว่าเซียวจ้านทำถึงจริงๆคะแนนเต็มร้อยแบบไม่หักเลยในส่วนของเพลงก็ไม่มีที่ตินะคะเนื้อร้องต่างๆ sound ดนตรีนะคะเสียงของเซียวจ้านเนี่ยเป็นเสียงสวรรค์อยู่แล้วแล้วเนื้อเพลงก็ดีมาอีกเขียนเองด้วยอีกอะ มาในส่วนของมิวสิกวิดีโออีกมันเป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกภาคภูมิใจมากๆผลงานของเซียวจ้านที่เราเฝ้ารอคอยโซโล่อัลบั้มชุดแรกเซียวจ้านออกมาได้เต็มที่จริงๆมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมเราเห็นงานเบื้องหลังนะคะที่เซียวจ้านอยู่ในทุกขั้นตอนเราเห็น production ที่มันยิ่งใหญ่มากๆแวมคาดว่าในส่วนของ production ที่ทำในสตูดิโอ งบเนี่ยน่าจะเกิน 10-20 ล้านขึ้นไปพี่น้อง มัน production แบบฮอลลีวูดชัดๆเซียวจ้านสตูดิโอก็บอกว่ารับรู้สัมผัสแล้วก็เติบโตผ่านไปเราทีละคนบันทึกทุกช่วงเวลาทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังอัพคลิปนี้นะคลิปเบื้องหลัง 9 ชั่วโมงนะคะ คนเข้าไปดูเนี่ยยอดวิวทะลุมากกว่า 2 ล้านวิว มันบันทึกทุกช่วงเวลาค่ะที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านตั้งแต่วันแรกเลย เซตฉากต่างๆเห็นแล้วโอ้โหมันตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่วันแรกพี่น้องสอบเพลงในอัลบั้ม我们ของเซียวจ้าน ตั้งแต่ทำ layout นะคะทำ layout จัดฉากจัดซีนต่างๆ ทุกเพลงมันน่าทึ่งมากจริงๆ เพราะว่าแต่ละส่วนนะคะต้องทำให้มันใหญ่ขึ้น อย่างมิวสิกวิดีโอนะคะเพลง我们ม่านซิปเปียโนโทรศัพท์ ทุกอย่างคือต้องจัดขึ้นมาให้มันใหญ่มากขึ้นถ่ายในสตูหมดเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็เพลง Light of Us เส้นทางที่มันคดโค้งขึ้นไปทางต่างระดับ นี่ก็ทำในสตูดิโอเหมือนกัน ต้องก่อสร้างทางขึ้นมาเลย ท่อนงท่อน้ำต้องใช้คำคำนี้เลยว่ามันอลังการจริงๆ แล้วความชอบมุมกล้องด้วยออกมาสวย มันมีศิลปะนะ มันแบบว่ามันเยี่ยมอ่ะหลายๆคนรู้สึกเหมือนกับแวมนะ สมแล้วที่เซียวจ้านนั้นเรียนจบ graphic design มีหัว create นะหัวสร้างสรรค์เซียวจ้านอยู่ด้วยในทุกขั้นตอน นอกเหนือจากการแสดงมิวสิกวิดีโอเองทุกเพลง คนเดียวเดี่ยวๆ แล้วก็แสดงเป็นหลายคนด้วยนะคะ อย่างมิวสิกวิดีโอแรก我们เซียวจ้านก็แสดงเป็นตัวละครหลายๆตัวด้วยกัน ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเซียวจ้านต้องใช้คำคำนี้ มุมกล้องนะคะ ละเอียดมากๆ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะพี่น้องนอกจากความรู้สึกภาคภูมิใจ ความรู้สึกทึ่ง ความรู้สึกขอบคุณ มันสุดยอดมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยนะเซียวจ้านที่ตั้งใจทำผลงานในโซโล่อัลบั้ม ให้พวกเรานั้นได้มีความสุขไปด้วยกัน และเราก็เฝ้ารอคอยที่จะซื้ออัลบั้มชุดนี้ วันนี้เขากุ้งอ้วนก็แจ้งมานะคะว่าจะมี presale เร็วๆนี้ คือที่จีนนะคะ แต่ว่าที่ไทยเรายังไม่ทราบว่าจะเป็นวันไหน เราก็รอคอยอยู่ที่จะซื้ออัลบั้มของเซียวจ้านเซียวจ้านซีโอก็มีฝากมาด้วยนะคะ บอกว่าไม่ต้องซื้อเยอะจนเกินไปเอาพอประมาณ ขอบคุณมากๆเลยนะเซียวจ้านที่ส่งภาพเบื้องหลังให้เราได้เห็นกันสำหรับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้านค่ะ
ป๋อตี้จ้านเกอ รักเธอจนสิ้นแสง
เรื่องของการ ship การจิ้นเนี่ยต้องยอมใจแม่จีนจริงๆนะคะ แม่จีนเนี่ยหารายละเอียดแล้วก็มีหลักฐานยืนยันจริงๆพี่น้อง มัดตัวดิ้นไม่หลุดจริงๆ ล่าสุดนะคะสำหรับคลิปเล็กๆที่เซียวจ้านสตูดิโอปล่อยออกมาเซียวจ้านยืนส่องกระจกอยู่ แม่จีนบ้านคู่ไปหามาจนได้บอกว่านี่ไงมันเป็นกระจกอันเดียวกันหรือเปล่า หวังอี้ป๋อนะคะกับคลิปนานแล้ว ยืนส่องกระจกอยู่อ้ามุมเดียวกัน แล้วแถมนะคะแม่จีนก็ยังจับจุดอีกด้วยว่าเนี่ย รายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันเป็นผนังเดียวกันเลย มันเป็นสถานที่เดียวกันเป็นกระจกอันเดียวกัน เอาว่าเข้าไปนะคะพี่น้อง เราก็มีความสุขนะคะ เรามีหน้าที่ขยี้กันต่อไปสำหรับเรื่องราวของความสุข เท่านี้ก็ดีต่อใจแล้วนะคะ นอกจากนั้นมิวสิกวิดีโอของเซียวจ้าน ในส่วนของโทนสีต่างๆมิวสิกวิดีโอวอร์เมนก็ยังไปคล้ายงานโฆษณาของหวังอี้ป๋อเนี่ยบางตัวประมาณว่าทีมงานผู้กำกับเนี่ยใช้ชุดเดียวกันหรือเปล่า ก็มีข้อยืนยันออกมานะคะว่าทีมงานผู้กำกับเนี่ยใช้ชุดเดียวกันสำหรับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซึ่งก็เป็นทีมงานคุณภาพ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะ เป็นทีมงานที่ยอดเยี่ยมมากๆ งาน ship งานจิ้นนะคะ มีมาให้เราได้มีความสุขกันอีกแล้ว กัปตันไม่เคยแผ่วนะคะ เราก็ ship จิ้นกันต่อไป เพราะเราชื่นชอบแล้วก็รักคนทั้งสองมากๆ
现在在黄色。
我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
เรามาเก็บตกความประทับใจกันนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะ ที่หวังอี้ป๋อนั้นไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Chanel บดิดาสนะคะคอลเลกชันปี 2024 คอลเลกชันปี 2024 ถึง 2025 ที่หางโจวก็มีเรื่องราวแบบน่ารักน่ารักนะคะ คือหวังอี้ป๋อเนี่ยมีแต่คนปลื้มจริงๆ อย่างที่เราเห็นในคลิปนี้นะคือหวังอี้ป๋อนั้นถูกสัมภาษณ์ แล้วก็มีผู้สร้างภาพยนตร์นะคะ ชื่อดังชาวฝรั่งเศสโลอิกพรีเจนต์ก็รู้สึกแบบตกตะลึงระหว่างที่สัมภาษณ์หวังอี้ป๋อขณะที่ฝ่ายต้อนรับอย่างคุณลินดาลี ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อที่จะแบบสงบสติอารมณ์คือ stun นั่นเอง ขณะที่สัมภาษณ์หวังอี้ป๋อคุณโลอิกฮะก็ถามคุณลินดาบอกว่าเขาเป็นคนเดียวหรือเปล่านะที่ไม่ได้เดินทางมาถึงทางเรือ คุณลินดาก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะ คุณโลอิกก็บอกว่าสิทธิพิเศษนะของซูเปอร์สตาร์ที่มาโดยรถยนต์ แล้วก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหลือเชื่อจริงๆ คุณโลอิกก็ถามคุณลินดาต่อนะคะด้วยสีหน้าที่เธอยังเป็นปลื้มอยู่ บอกว่าเป็นยังไงบ้างล่ะ รู้สึกแบบตื่นเต้นยังไงบ้างกับการที่ได้คุยกับหวังอี้ป๋อใช่แบบนั้นหรือเปล่า คุณลินดาก็บอกโหว้าว ฉันเนี่ยแบบพูดไม่ออกเลย คือตื่นเต้นนั่นเองนะคะเจอหวังอี้ป๋อถึงแม้ว่าคุณลินดาเนี่ยจะเจอหวังอี้ป๋อบ่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าครั้งแรกที่เจอ แต่ประมาณว่าเธอดูตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอเลย และหวังอี้ป๋อก็ยังได้ให้สัมภาษณ์กับคลิปสั้นๆกับโวกด้วยนะคะสำหรับชุดเสื้อผ้าที่หวังอี้ป๋อสวมใส่หวังอี้ป๋อบอกว่าวันนี้ผมก็สวมใส่เสื้อโค้ทแบบนุ่มๆ นอกจากนั้นก็ยังสวมแหวนของโคโค่คาชด้วย ในส่วนของความประทับใจในงานเนี่ยหวังอี้ป๋อประทับใจในตอนที่เขาตีกลอง หวังอี้ป๋อบอกชอบมากๆ นิยามสองคำสำหรับงานในวันนี้หวังอี้ป๋อก็บอกว่าเป็นภาษาที่สวยงามหวังอี้ป๋อ Official ค่ะก็ได้อัพรูปภาพในช่วงของงานเมื่อคืนนี้มาด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ย9ภาพด้วยกัน บอกว่าคอยถูกบดบังแล้วก็คลื่นสีน้ำเงินกำลังสั่นสะเทือน brand ambassador หวังอี้ป๋อเข้าร่วมการเปิดคอลเลกชันบดิยดาร์ของ Chanel คอลเลกชัน 2024-2025 เพื่อสัมผัสกับงานฝีมืออันประณีต และเริ่มต้นการเดินทางที่ละเอียดอ่อนและโรแมนติก ภาพสวยงามคลาสสิกมากๆเลยนะคะ แล้วหวังอี้ป๋อก็ได้อัปเดต account เว็บปอของเขาเองด้วยเช่นเดียวกัน เป็นภาพของการเดินแฟชั่นโชว์นั่นเอง คอลเลกชันนะคะปี 2024-2025 ของแบรนด์ชาแนลที่หางโจวค่ะหวังอี้ป๋อก็บอกว่าในอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวของมัดโมเซลชาแนลก็มีฉากกั้นเคลือบไม้มะเกลือที่แสดงให้เห็นถึงทะเลสาบตะวันตกในหางโจวเมื่อวานนี้ภาพบนหน้าจอนั้นอยู่ตรงหน้าผมเลยนะครับแล้วก็ชาแนลมาที่หางโจวคอลเลกชันนี้ผสมผสานในสไตล์จีนเข้ากับจักรวาลสร้างสรรค์ของชาแนลโดยเฉพาะอย่างยิ่งแจ็คเก็ตสีดำคลาสสิกที่มีหัวเข็มขัดแล้วก็หมวกในฤดูกาลนี้นี่ก็เป็นการเก็บตกนะคะหวังอี้ป๋อสำหรับงานโชว์แฟชั่นโชว์ที่หางโจวค่ะของแบรนด์ชาแนลได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะหวังอี้ป๋อจากสื่อมวลชนแล้วก็คนในแวดวงวงการแฟชั่นและก็วงการภาพยนตร์เจ้าหวังอี้ป๋อก็ตื่นเต้นกันมากๆและหวังอี้ป๋อก็สวมใส่นะคะโค้ทแบบนุ่มๆที่หวังอี้ป๋อบอกนอกจากนั้นแหวนโคโค่คลัชขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อผ่านช่อง GuSu Land ของเราในช่วงค่ำคืนนี้ด้วยนะคะวันหยุดวันพ่อแห่งชาติบางคนอาจจะหยุดยาวไปเลยถึงช่วงวันอาทิตย์ว่าไม่แน่ใจเพราะในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะวันที่6อาจจะลายาวกันไปก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆวันหยุดแบบ long weekend นะคะยาวๆขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับในช่วงค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ